สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่การเจาะลึกข้อมูลเรื่อง Ripple หรือ XRP กันวันนี้นะคะ หัวข้อหลักๆ ที่เราจะคุยกันวันนี้ก็คือเรื่องสัญญาณการฟื้นตัวแล้วก็แนวโน้มราคา XRP ในอนาคต ว่า เอ๊ะ มันจะเป็นยังไงต่อไป โดยเราจะดูจากข้อมูลบทวิเคราะห์ล่าสุดเลยค่ะ ทั้งมุมมองทางเทคนิค แล้วก็พวกปัจจัยตลาดต่างๆ ที่เข้ามาเกี่ยวข้อง
ครับผม สวัสดีครับ
เป้าหมายเราวันนี้ก็คืออยากจะทำความเข้าใจให้ชัดๆ ไปเลยค่ะว่า อะไรกำลังขับเคลื่อนราคา XRP อยู่ แล้วมันมีสัญญาณอะไรที่น่าสนใจบ้างนะคะ ซึ่งก็น่าจะตรงใจผู้ฟังหลาย ๆ ท่านที่โฟกัสเรื่องแนวโน้มราคาเป็นพิเศษ ข้อมูลที่เราจะคุยกันวันนี้ก็มาจากบทวิเคราะห์ที่ค่อนข้างละเอียดเลยค่ะ ทั้งเรื่องกราฟ แล้วก็ข่าวสารสำคัญๆที่กระทบ XRP โดยตรง โอเคค่ะ งั้นเรามาเริ่มแกะเรื่องนี้กันเลยดีกว่าค่ะ เริ่มกันที่ภาพปัจจุบันก่อนเลยนะคะ ตอนนี้ราคา XRP เหมือนจะขยับขยับอยู่แถวๆ2เหรียญ50 กว่าเซนต์ใช่ไหมคะ ซึ่งมันกันเป็นการดีดตัวขึ้นมาหลังจากที่ลงไปแถวๆแนวรับสำคัญโซนประมาณ 2.2 เหรียญนะคะ การที่มันยืนตรงนั้นได้แล้วดีดกลับขึ้นมาเนี่ยมันบอกอะไรเราเป็นพิเศษไหมคะในทางเทคนิค
ครับ การดีดตัวจากโซน 2.2 เนี่ยถือว่าน่าสนใจมากครับผม เพราะว่าโซนนี้จริง ๆ มันไม่ใช่แค่แนวรับธรรมดาธรรมดานะครับ แต่มันเหมือนเป็นฐานเก่า เป็นจุดที่เคยมีแรงซื้อเข้ามาเยอะๆ ก่อนหน้านี้ แสดงว่ามันเป็น demand zone ที่ค่อนข้างแข็งแกร่ง
อ๋อค่ะ
การที่ราคามันลงไปทดสอบปุ๊บ แล้วมีแรงซื้อดันกลับขึ้นมาได้ทันทีเนี่ย ก็เป็นการยืนยันว่า เออ ความต้องการ XRP แถวแถวๆราคาเนี้ยมันยังมีอยู่นะ นักลงทุนบางส่วนก็มองว่าเป็นจุดที่น่าเข้าซื้อหรือน่าสะสมครับ
อืม อืม
แล้วที่สำคัญกว่านั้นนะครับ การดีดตัวครั้งนี้มันไม่ได้แค่หยุดราคาเฉยๆ แต่มันกำลังก่อตัวเป็นรูปแบบกราฟที่น่าสนใจมากเลยครับ เขาเรียกว่ารูปแบบ Adam and Eve หรือ Adam and Eve นะครับ ซึ่งตามหลักเทคนิคแล้วเนี่ยถือว่าเป็นสัญญาณเชิงบวกนะครับ บ่งชี้ว่าแนวโน้มอาจจะกำลังเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้น
Adam and Eve ชื่อแปลกดีนะคะ เหมือนในตำนานเลย ช่วยขยายความนิดนึงได้ไหมคะว่าหน้าตามันเป็นยังไง แล้วทำไมถึงมองว่าเป็นสัญญาณบวก
ได้ครับ คือตัว Adam หรือ Adam เนี่ย ลักษณะมันจะเป็นฐานราคาที่ค่อนข้างแหลมแหลมลึกๆหน่อยครับ อาจจะดูรุนแรงนิดนึงคล้ายๆตัว V ซึ่งมักจะเกิดหลังจากที่แบบมีการเทขายหนักๆ หรือ Panic Sell ราคาดิ่งลงเร็ว แล้วก็ดีดกลับเร็ว
อ๋อ ค่ะค่ะ
ส่วน Eve หรือ Eve เนี่ย มันจะตามมาทีหลังครับ ลักษณะจะเป็นฐานที่กว้างกว่า ดูโค้งๆมนๆ อาจจะใช้เวลานานกว่า คล้ายๆตัว U มันแสดงถึงการที่แบบค่อยๆ สะสมแรงซื้อเข้ามาอย่างใจเย็น ไม่ได้รีบร้อนอะไรแบบนั้นครับ
อืม
การตีความของรูปแบบผสม Adam and Eve เนี่ย ก็คือมันสะท้อนการเปลี่ยนผ่านของอารมณ์ในตลาด จากช่วงที่แบบตกใจสุดขีดคืออดัมไปสู่ช่วงที่เริ่มมีเหตุผล มีการเข้ามาเก็บของสะสมกันเรื่อยๆ ก็คือ Eve
ค่ะ
พูดง่ายๆก็คือจากช่วงที่แรงขายเยอะๆ distribution มันเปลี่ยนมาเป็นช่วงที่แรงซื้อเริ่มกลับเข้ามาคุมเกม accumulation ซึ่งนี่แหละครับ คือสัญญาณว่าแนวโน้มขาลงก่อนหน้านี้ อาจจะจบแล้ว หรือกำลังเตรียมตัวสำหรับรอบใหม่ของการขึ้น หรืออย่างน้อยก็พักฐานเพื่อไปต่อ
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ
สิ่งที่น่าสนใจคือ การฟอร์มตัวของ Eve ที่มันดูกว้างๆ มั่นคงกว่าเนี่ย มันมักจะสะท้อนความเชื่อมั่นที่ค่อยๆ กลับมาของผู้ซื้อรายใหญ่ หรืออาจจะเป็นสถาบันที่อาจจะรอจังหวะเข้ามาตอนที่ความผันผวนมันลดลงแล้ว เป็นการเก็บของอย่างมีแบบแผนนะครับ
ฟังดูมีเหตุผลมาก ๆ เลยค่ะ เหมือนเปลี่ยนจากความกลัวมาเป็นความหวัง แบบนี้ก็แปลว่าผู้ซื้อกำลังได้เปรียบมากขึ้นใช่ไหมคะ
ใช่ครับ รูปแบบนี้มันช่วยเสริมกำลังใจฝั่งซื้อได้ดีเลยครับ
แล้วถ้ามองไปข้างหน้าล่ะคะ มีด่านสำคัญหรือว่าแนวต้านตรงไหนที่เราต้องจับตาเป็นพิเศษ ถ้าสมมุติว่ารูปแบบ Adam and Eve นี้มันจะส่งผลให้ราคาขึ้นไปต่อได้จริง ๆ ตรงนี้ล่ะค่ะที่น่าสนใจมาก
ครับผม ด่านต่อไปที่ต้องจับตาใกล้ชิดเลยก็คือ แนวต้านแถวๆ 2.68 ดอลลาร์ครับ จุดนี้ถือว่าสำคัญ เพราะว่าเป็นระดับที่ราคาก่อนหน้านี้เคยพยายามจะผ่านไป แต่ก็โดนกดลงมา มันก็เลยกลายเป็นแนวต้านทั้งทางเทคนิคและทางจิตวิทยาไป
ๆ อืม ค่ะ
ถ้า XRP สามารถแบบสร้างแรงซื้อได้มากพอ จนทะลุ 2.68 ดอลลาร์นี้ขึ้นไปได้ แล้วก็มีvolume หรือปริมาณซื้อขายที่เพิ่มขึ้นสนับสนุนด้วยเนี่ย มันจะเป็นการยืนยันสัญญาณบวกจาก Adam and Eve เลยครับ แล้วก็จะเปิดทางไปสู่เป้าหมายถัดไปที่นักวิเคราะห์หลายคนมองไว้ ก็คือระดับ 3 ดอลลาร์
3 เหรียญ
ใช่ครับ แต่แน่นอนว่าระหว่างทางราคาอาจจะไม่ได้ขึ้นเป็นเส้นตรงเลยนะครับ อาจจะมีย่อตัวลงมาทดสอบแนว 2.68 เดิมบ้าง ซึ่งพอทะลุไปแล้วมันก็จะกลายเป็นแนวรับ
ค่ะ
หรืออาจจะมีการแกว่งตัวออกข้าง สะสมกำลังก่อนจะไปต่อ อันนี้เป็นเรื่องปกติครับ แต่ตราบใดที่โครงสร้างราคายังแบบยกจุดต่ำสุดสูงขึ้นเรื่อยๆ High และ Lows แล้วก็ยืนเหนือแนวรับสำคัญได้ ภาพรวมก็ยังถือว่าดีครับ ยังลุ้นไป 3.0 ดอลลาร์ได้ การทะลุ 2.68 ก็เลยเหมือนเป็นกุญแจดอกสำคัญที่ต้องจับตาดูเลยครับ
ชัดเจนเลยค่ะ ทะลุ 2.68 นี่เหมือนเป็นไฟเขียวให้ไปต่อที่ 3.0 ดอลลาร์ ทีนี้นอกจากรูปแบบราคา Adam and Eve ที่ดูดีแล้วเนี่ย มีเครื่องมือทางเทคนิคหรือ indicator ตัวอื่น ๆ ที่มาช่วยเสริมมุมมองนี้ หรือให้สัญญาณสนับสนุนเพิ่มเติมอีกไหมคะ แล้วสัญญาณพวกนั้นมันกำลังบอกอะไรเราเกี่ยวกับพลังของแนวโน้มนี้
มีแน่นอนครับ การวิเคราะห์ทางเทคนิคที่ดีก็ควรมองจากหลาย ๆ เครื่องมือประกอบกันไปนะครับ ซึ่งในเคสนี้เนี่ย indicator หลัก ๆ ที่นิยมใช้กัน ก็เริ่มส่งสัญญาณที่สอดคล้องกันแล้วครับ
ค่ะ
ตัวแรกเลยที่มักจะดูกันก็คือ RSI หรือ Relative Strength Index นะครับ ตัวนี้มันจะวัดโมเมนตัมหรือความแรงของการเปลี่ยนแปลงราคา ตอนนี้ค่า RSI ของ XRP อยู่ที่ประมาณ 53 ครับ
53
ครับ ค่าที่มันอยู่เหนือ 50 เนี่ยมันก็บ่งชี้ว่า แรงซื้อเริ่มมีมากกว่าแรงขายในช่วงที่ผ่านมา แต่ที่สำคัญกว่านั้นคือ มันยังอยู่ต่ำกว่าระดับ 70 มากเลยครับ ซึ่งโซน 70 ขึ้นไปเนี่ยเขาเรียกว่าซื้อมากเกินไปหรือ overbought
อ๋อ ยังไม่ถึงโซนนั้น
ใช่ครับ การที่ RSI อยู่แค่ 53 เนี่ย มันหมายความว่าถึงแม้ราคาจะดีดขึ้นมาแล้ว แต่โมเมนตัมมันยังไม่ถึงกับร้อนแรงเกินไป ยังมีพื้นที่หรือ room ให้ราคาปรับตัวขึ้นไปได้อีก ก่อนที่ตลาดจะเริ่มกังวลเรื่อง overbought อันนี้ก็เป็นสัญญาณที่ดีว่าการขึ้นรอบนี้อาจจะยังไปต่อได้อีก ไม่ใช่แค่ดีดสั้นๆ ครับ
อืม น่าสนใจค่ะ
ส่วนตัวที่ 2 ที่น่าสนใจไม่แพ้กันก็คือ MACD หรือ Moving Average Convergence Divergence ครับ Indicator ตัวนี้จะช่วยดูทิศทางและความแข็งแกร่งของแนวโน้ม ตอนนี้เราเห็นสัญญาณบวกที่ค่อนข้างชัดเจนจาก MACD เลยครับ ก็คือเส้น MACD ซึ่งปกติจะเป็นเส้นสีฟ้าหรือเส้นหลักเนี่ย มันได้ตัดขึ้นเหนือเส้น Signal หรือเส้นสัญญาณสีแดงเรียบร้อยแล้ว
อือหือ
การตัดกันแบบนี้เขาเรียกว่า bullish crossover ครับ เป็นการยืนยันว่าโมเมนตัมระยะสั้น มันเปลี่ยนจากขาลงหรือพักตัว มาเป็นทิศทางขาขึ้นแล้ว
ค่ะ
และนอกจากนั้นตัวแท่ง histogram ที่แสดงส่วนต่างระหว่างสองเส้นนี้ มันก็ได้พลิกกลับมาเป็นสีเขียว แล้วก็อยู่เหนือเส้นศูนย์แล้วด้วย อันนี้ยิ่งเป็นการตอกย้ำว่าแรงซื้อกำลังกลับเข้ามาคุมตลาด แล้วก็มีพลังมากขึ้นเรื่อยๆ ครับ
ค่ะ
สิ่งที่แหล่งข้อมูลที่เราดูกัน เขาชี้เป็นข้อสังเกตสำคัญเลยนะครับ คือการเกิด bullish crossover ครั้งนี้ของ MACD เนี่ย มันเป็นครั้งแรกในรอบหลายสัปดาห์เลยทีเดียว
โห ครั้งแรกในรอบหลายสัปดาห์
ใช่ครับ ซึ่งในอดีตเนี่ยสถิติมันบอกว่าสัญญาณแบบนี้มักจะเป็นเหมือนสัญญาณเตือนล่วงหน้าก่อนที่ราคาจะมีการปรับตัวขึ้นแรงๆตามมา มันก็เลยเป็นสัญญาณที่นักเทคนิคให้ความสำคัญกันมากครับ
ถ้าเราเชื่อมโยงตรงนี้กับภาพรวมใหญ่ขึ้น ก็คือสัญญาณบวกที่ค่อนข้างชัดเจนจากทั้ง RSI ที่ยังมี room ให้ขึ้นต่อ แล้วก็ MACD ที่เพิ่งเกิด bullish crossover เนี่ย มันสอดคล้องแล้วก็ช่วยยืนยันความน่าเชื่อถือของรูปแบบ Adam and Eve ที่เราคุยกันไปตอนแรกได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ มันก็ทำให้มุมมองที่ว่า XRP กำลังฟื้นตัว แล้วก็มีโอกาสขึ้นต่อเนี่ย มันดูมีน้ำหนักมากขึ้นไปอีกครับผม
โอเคค่ะ ภาพทางเทคนิคดูดีขึ้นเรื่อย ๆ เลยนะคะ ทั้งรูปแบบราคา ทั้ง RSI ทั้ง MACD ก็ดูจะสนับสนุนฝั่งซื้อ แต่เราก็รู้กันดีนะคะว่าในโลกคริปโตเนี่ย ราคาไม่ได้วิ่งด้วยกราฟอย่างเดียว ปัจจัยภายนอกพวกข่าวสารต่างๆ ก็มีผลเยอะมาก แล้วตอนนี้มีปัจจัยอะไรจากฝั่งตลาด หรือมีข่าวสำคัญอะไรที่กำลังเป็นตัวขับเคลื่อนราคา XRP อยู่บ้างไหมคะ ช่วงนี้เหมือนจะได้ยินเรื่อง ETF กันบ่อยมากเลยค่ะ ถูกต้องเลยครับ ปัจจัยภายนอกนี่แหละครับ ที่อาจจะเป็นตัวจุดชนวนหรือตัวเร่งที่สำคัญมากๆ ในช่วงนี้เลย โดยเฉพาะอย่างยิ่งกระแสความคาดหวังเกี่ยวกับกองทุน XRP ETF ครับกำลังเป็นที่จับตามองของตลาดอย่างใกล้ชิดเลย
ค่ะ
ประเด็นแรกที่สร้างความคึกคักก็คือมีข่าวเรื่องกำหนดการเปิดตัวกองทุน Canary Capital XRP ETF นะครับ ที่ระบุไว้วันที่ 13 พฤศจิกายนนี้ ถึงแม้จะเป็นกองทุนที่อาจจะยังไม่ได้ใหญ่มาก หรือเป็นที่รู้จักมากนัก แต่การมีกำหนดการชัดเจนออกมา มันก็ช่วยกระตุ้นความรู้สึกเชิงบวก แล้วก็ความคาดหวังในหมู่นักลงทุนได้ดีว่าเออ ประตูสู่การลงทุน XRP ผ่านตลาดดั้งเดิมกำลังจะเปิดแล้วนะ อะไรแบบนี้ครับ
อืม อืม
แต่ประเด็นที่ 2 ซึ่งอาจจะสำคัญกว่า แล้วก็สร้างความฮือฮาได้มากกว่า ก็คือ การที่มีรายงานยืนยันออกมาครับว่า กองทุน XRP ประเภท Spot ETF นะครับ คือที่ลงทุนใน XRP จริง ๆ เลยไม่ใช่ฟิวเจอร์ มีจำนวนถึง 5 กองทุน ไม่ใช่แค่กองเดียว ได้ไปปรากฏรายชื่ออยู่บนเว็บไซต์ของ DTCC หรือ Depository Trust and Clearing Corporation ของสหรัฐแล้วครับ
โห5กองทุนเลยเหรอคะ
ใช่ครับ ซึ่งกองทุนเหล่านี้ก็มีชื่อผู้จัดการกองทุนรายใหญ่ ๆ ที่เราคุ้นเคยกันดีในตลาดการเงินรวมอยู่ด้วย อย่างเช่น Franklin Templeton Bitwise 21 Shares CoinShares นอกเหนือจาก Canary Capital ที่พูดไปตอนแรกครับ
แล้วการที่มีชื่อบน DTCC นี่มันสำคัญยังไงคะ มันแปลว่าใกล้จะอนุมัติแล้วหรือว่ายังไง
ครับ การมีรายชื่อบน DTCC เนี่ยถือเป็นก้าวที่สำคัญเหมือนกันครับ ในกระบวนการเตรียมความพร้อมก่อนที่ ETF จะเปิดซื้อขายจริง คือ DTCC เป็นหน่วยงานกลางที่ทำหน้าที่ Clearing and Settlement หรือชำระราคาและส่งมอบหลักทรัพย์ในตลาดสหรัฐนะครับ การที่กองทุน ETF จะไปโผล่ชื่อในระบบของ DTC ได้ มันก็หมายความว่าผู้ออกกองทุน หรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเขาได้มีการเตรียมการด้านโครงสร้างพื้นฐาน เอกสารต่างๆ ในระดับหนึ่งแล้ว
อ๋อค่ะ
แม้มันจะไม่ได้รับประกันนะครับว่าจะได้รับการอนุมัติจากกลตสหรัฐหรือ SEC ให้ซื้อขายได้แน่นอน 100%แต่โดยปกติแล้วมันเป็นขั้นตอนที่มักจะเกิดขึ้นก่อนที่จะมีการอนุมัติจริงไม่นานนักครับ คล้ายๆเป็นสัญญาณบ่งชี้ว่า เออกระบวนการมันกำลังเดินหน้าไปในทิศทางที่ถูกต้องนะ แล้วพวกสถาบันการเงินต่างๆ Market Maker ก็กำลังเตรียมตัวรองรับการซื้อขายแล้ว มันก็เลยถูกตีความว่าเป็นสัญญาณเชิงบวกมากๆจากตลาด ว่าโอกาสที่ XRP Spot ETF จะเกิดขึ้นจริงเนี่ย มันมีสูงขึ้นครับ
เข้าใจแล้วค่ะ เหมือนเป็นสัญญาณเตรียมพร้อม
ใช่ครับ ประเด็นนี้มันก็เลยทำให้เกิดคำถามสำคัญตามมาว่า ถ้ากลตสหรัฐไฟเขียวให้ XRP Spot ETF พวกนี้ซื้อขายได้จริงเนี่ย ผลกระทบต่อราคา และก็ต่อการยอมรับ XRP ในวงกว้างมันจะเป็นยังไง เพราะเราก็เห็นตัวอย่างจากเคสของ Bitcoin ETF มาแล้วใช่ไหมครับว่า มันสามารถดึงดูดเม็ดเงินลงทุนจากสถาบันเข้ามาได้เยอะมาก ตลาดก็เลยกำลังคาดหวังหรือเดิมพันว่า XRP อาจจะได้รับอานิสงส์คล้ายๆกันครับ
นั่นสิคะ ก็น่าจะคล้ายๆกับตอน Bitcoin ETF ที่พอมีข่าว list บน DTCC ก็เป็นข่าวใหญ่เลยจริงๆ ถ้า ETF เป็นปัจจัยหลักฝั่งคริปโต แล้วมีปัจจัยอื่นนอกเหนือจากเรื่องนี้ ที่พอจะมาช่วยหนุนบรรยากาศการลงทุนโดยรวมในช่วงนี้อีกไหมคะ
มีครับ อีกปัจจัยหนึ่งที่ในแหล่งข้อมูลเขาหยิบยกขึ้นมา ก็คือเรื่องเสถียรภาพที่เพิ่มขึ้นในภาพรวมของตลาดการเงิน โดยเฉพาะปัจจัยในสหรัฐเองนะครับ การที่ล่าสุดเนี่ยวุฒิสภาสหรัฐเขาสามารถตกลงกันได้ชั่วคราว เพื่อหลีกเลี่ยงภาวะที่หน่วยงานรัฐบาลบางส่วนต้องปิดทำการ หรือ government shutdown ได้เนี่ย มันก็ช่วยลดความไม่แน่นอนทางการเมืองลงไปได้ระดับหนึ่ง
อ๋อเรื่องนั้น
ครับ แม้จะดูเหมือนเป็นเรื่องไกลตัวนะครับ แต่ความไม่แน่นอนทางการเมือง หรือนโยบายการคลังเนี่ย มันมักจะส่งผลต่อความเชื่อมั่นของนักลงทุนโดยรวม พอความกังวลตรงนี้มันคลี่คลายลง บรรยากาศการลงทุนในสินทรัพย์เสี่ยง หรือ risk assets ซึ่งก็รวมถึง cryptocurrency ด้วยเนี่ย ก็มักจะผ่อนคลายแล้วก็เอื้ออำนวยมากขึ้น นักลงทุนก็จะกล้าเสี่ยงมากขึ้นครับ
อืมอืมค่ะ
บรรยากาศแบบนี้ก็เลยเป็นเหมือนลมส่ง ที่ช่วยให้สินทรัพย์ดิจิทัลอย่าง XRP มีโอกาสฟื้นตัวได้ดีขึ้น เมื่อไปประกอบกับปัจจัยบวกเฉพาะตัวอย่างเรื่อง ETF ที่กำลังรออยู่ครับ ในแหล่งข้อมูลอย่างอ้างอิงมุมมองของนักวิเคราะห์ด้วยนะครับ เขาเชื่อว่าการผสมผสานกันของแรงหนุนจากความคาดหวังเรื่อง ETF แล้วก็แรงส่งจากบรรยากาศตลาดที่ดูดีขึ้น จากเสถียรภาพด้านนโยบายเนี่ย จะเป็นปัจจัยสำคัญที่ดึงดูดเม็ดเงินลงทุนใหม่ๆ ให้ไหลเข้ามาสู่ XRP ได้ โดยเปรียบเทียบกับกรณีของกองทุน ETF อื่น ๆ ที่พอเปิดตัวได้ดี ก็มักจะสร้างแรงกระเพื่อมเชิงบวก ให้กับราคาของสินทรัพย์อ้างอิงได้ชัดเจนในช่วงแรก ๆ ครับ
เข้าใจเลยค่ะ เหมือนมีทั้งปัจจัยบวกเฉพาะตัวของ XRP เอง แล้วก็มีปัจจัยหนุนจากสภาพแวดล้อมข้างนอกที่เริ่มเป็นใจมากขึ้น พอเราเอาทุกอย่างมารวมกันนะคะ ทั้งสัญญาณเทคนิคที่ดูดีขึ้น รูปแบบ Adam and Eve ที่น่าสนใจ ข่าวใหญ่เรื่อง ETF ที่หลายคนรอคอย แล้วก็บรรยากาศตลาดโดยรวมที่ผ่อนคลายลง สรุปแล้วภาพรวมของ XRP ณ จุดนี้กับแนวโน้มข้างหน้า พอจะประเมินออกมาเป็นภาพแบบไหนได้บ้างคะสำหรับคนที่ติดตามราคา XRP อยู่เนี่ย ทั้งหมดนี้มันหมายความว่ายังไงคะ
ครับ ถ้าให้สังเคราะห์ภาพรวมทั้งหมดนะครับ เรากำลังเห็นภาพที่ค่อนข้างน่าสนใจทีเดียว เป็นการมาบรรจบกันของปัจจัยบวกหลาย ๆ ด้านพร้อม ๆ กัน ซึ่งก็ไม่ได้เกิดขึ้นบ่อย ๆ นะครับ
ค่ะ
ด้านแรกเลยคือ สัญญาณจากภายใน หรือปัจจัยทางเทคนิคที่เริ่มดูแข็งแกร่งขึ้น ชัดเจนเลย การดีดตัวจากแนวรับสำคัญ 2.2 ดอลลาร์ การฟอร์มตัวของ Adam and Eve ที่เป็นสัญญาณกลับตัวหรือไปต่อที่น่าเชื่อถือ แล้วก็การยืนยันจาก indicator หลัก ๆ อย่าง RSI ที่ยังเหลือ upside แล้วก็ MACD ที่เพิ่งส่งสัญญาณซื้อครั้งแรกในรอบหลายสัปดาห์ ทั้งหมดนี้มันบอกว่าโครงสร้างราคาในระยะสั้นถึงกลางเนี่ยกำลังดูดีขึ้นครับ
อืมอืม
ด้านที่ 2 คือ แรงขับเคลื่อนจากภายนอก หรือปัจจัยด้านตลาดและปัจจัยพื้นฐาน ซึ่งตอนนี้ดูเหมือนจะมีน้ำหนัก แล้วก็ส่งผลต่อ sentiment หรืออารมณ์ตลาดอย่างมาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งความคาดหวังเชิงบวกต่อ XRP Spot ETF ที่มีทั้งกำหนดการเปิดตัวกองทุนหนึ่ง แล้วก็การไปปรากฏชื่อถึง 5 กองทุนบน DTCC ซึ่งเป็นสัญญาณที่ตลาดตีความในเชิงบวกมากๆ
ค่ะ
ประกอบกับบรรยากาศการลงทุนในสินทรัพย์เสี่ยงโดยรวมที่ดูผ่อนคลายขึ้น จากความชัดเจนด้านนโยบายในสหรัฐชั่วคราว การผสมผสานของปัจจัยทั้งสองด้านนี้ทำให้ภาพรวมแนวโน้มราคา XRP ในระยะสั้นถึงกลาง ดูมีภาษีดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดครับ นักวิเคราะห์ในแหล่งข้อมูลที่เราอ้างอิงถึง ก็ค่อนข้างมีมุมมองเชิงบวกนะครับ โดยเขาคาดการณ์ว่าด้วยปัจจัยสนับสนุนที่แข็งแกร่งเหล่านี้ XRP มีความเป็นไปได้ที่จะปรับตัวขึ้นไปทดสอบแนวต้านสำคัญทางจิตวิทยาที่ระดับ 3 ดอลลาร์ได้
3 ดอลลาร์
ครับอาจจะเกิดขึ้นภายในช่วงเดือนธันวาคมนี้ หรืออาจจะต้นปีหน้า ถ้าปัจจัยเรื่อง ETF มันคืบหน้าไปในทิศทางที่ตลาดคาดหวังไว้นะครับ
อืม
และก็ไม่ใช่แค่เป้าหมายระยะสั้นที่ 3 ดอลลาร์เท่านั้นนะครับ นักวิเคราะห์บางส่วนในแหล่งข้อมูลยังมองไปไกลกว่านั้นอีก โดยเชื่อว่าถ้า XRP ETF ได้รับการอนุมัติจริง ๆ เนี่ย มันอาจจะเป็นจุดเริ่มต้นของการฟื้นตัวที่แข็งแกร่ง และก็ต่อเนื่องไปตลอดปี 2025 ได้เลยทีเดียว เพราะมันจะช่วยปลดล็อกเม็ดเงินลงทุนจากสถาบัน แล้วก็เพิ่มความน่าเชื่อถือให้กับ XRP ในระยะยาวได้ ซึ่งทั้งหมดนี้ก็น่าจะสอดคล้องกับความสนใจของผู้ฟังที่เน้นเรื่องแนวโน้มราคาโดยตรงเลยครับ
หรือสินทรัพย์ดิจิทัลอื่นๆ เนี่ย มันซับซ้อนกว่าที่เราคิด ไม่ได้ขึ้นอยู่กับแค่กราฟสวยหรือข่าวดีอย่างเดียว แต่มันเป็นการผสมผสานกันของหลาย ๆ ปัจจัยเลย ทั้งการวิเคราะห์ทางเทคนิคที่บอกพฤติกรรมราคา ทั้งเหตุการณ์สำคัญๆ อย่างการพัฒนาผลิตภัณฑ์ทางการเงินใหม่ ๆ เช่น ETF ที่อาจจะมาเปลี่ยนเกมได้ แล้วก็ยังมีปัจจัยมหภาคอย่างเรื่องเสถียรภาพทางการเมือง หรือภาวะเศรษฐกิจโลกอีก ซึ่งทั้งหมดนี้มันก็ส่งผลต่อความเชื่อมั่น แล้วก็ทิศทางของเงินลงทุนนะคะ เอาละค่ะ ก่อนจะจบการเจาะลึกของเราในวันนี้ ขอสรุปประเด็นสำคัญที่เราได้คุยกันไปอีกครั้งนะคะ เราเริ่มจากการเห็นสัญญาณบวกทางเทคนิคของ XRP จากการดีดตัวขึ้นจากแนวรับ 2.2 ดอลลาร์ แล้วก็การเกิดรูปแบบ Adam and Eve ที่บ่งชี้โอกาสฟื้นตัว สัญญาณเหล่านี้ก็ได้รับการสนับสนุนจาก indicator อย่าง RSI ที่ยังไม่ร้อนแรงไป และ MACD ที่เพิ่งเกิด bullish crossover นอกจากเทคนิคแล้ว ปัจจัยภายนอกที่สำคัญก็คือความคาดหวังเรื่อง XRP Spot ETF ที่สูงขึ้นมาก หลังมีข่าวการ list บน DTCC ถึง 5 กองทุน บวกกับบรรยากาศตลาดโดยรวมที่ดีขึ้น ซึ่งปัจจัยทั้งหมดนี้ก็ทำให้นักวิเคราะห์มองว่า XRP มีแนวโน้มที่จะมุ่งหน้าสู่เป้าหมายราคา 3 ดอลลาร์ ได้ในระยะเวลาอันใกล้ แล้วก็อาจจะฟื้นตัวต่อเนื่องในปี 2025 ค่ะ
ครับผมและเพื่อเป็นการทิ้งท้ายให้ผู้ฟังได้ลองนำไปคิดต่อยอดกันดูนะครับ จากข้อมูลที่เราคุยกันเนี่ยจะเห็นว่าแนวโน้มเชิงบวกของ XRP ตอนนี้ ดูเหมือนจะผูกอยู่กับความสำเร็จของปัจจัยภายนอกโดยเฉพาะเรื่องการอนุมัติ ETF แล้วก็ความเชื่อมั่นของตลาดเป็นอย่างมากเลย คำถามที่น่าสนใจชวนให้คิดต่อก็คือ สมมุติว่าถ้าปัจจัยเหล่านี้มันไม่เป็นไปตามที่คาด หรือว่ามันมีเหตุการณ์ไม่คาดฝันประเภทอื่นเกิดขึ้นมาล่ะครับ ซึ่งอาจจะไม่ได้อยู่ในแหล่งข้อมูลที่เราคุยกันวันนี้ แต่ก็มีความเป็นไปได้เสมอในโลกคริปโต อย่างเช่น การเปลี่ยนแปลงกฎระเบียบครั้งใหญ่ในประเทศสำคัญสำคัญ หรือความเคลื่อนไหวของคู่แข่ง หรือแม้แต่ภาวะเศรษฐกิจโลกที่แย่กว่าคาดอะไรแบบนี้นะครับ เหตุการณ์ประเภทไหนที่จะมีศักยภาพกลายเป็นความเสี่ยง ที่จะมาสกัดกั้นเส้นทางสู่ 3 ดอลลาร์ของ XRP ได้มากที่สุด หรือในทางกลับกันมีตัวเร่งอื่น ๆ ที่เราอาจจะมองข้ามไป ที่อาจจะผลักดันราคาให้ไปได้ไกลและเร็วกว่าที่เราคาดคิดหรือเปล่า การลองพิจารณาถึงฉากทัศนะต่าง ๆ เหล่านี้ อาจจะช่วยให้เรามองภาพรวม แล้วก็เตรียมพร้อมรับมือกับความผันผวนในอนาคตของแนวโน้มราคา XRP ได้อย่างรอบด้านมากขึ้นครับผม